เคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะว่าเออชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันเหมือนเรากำลังสวมบทบาทอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาเลย
อืม ใช่เลยครับ
คือพออยู่กับครอบครัวเราก็เป็นคนแบบนึง พอไปอยู่กับเพื่อน ก็เป็นอีกแบบ
แล้วพอไปที่ทำงานนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลย กลายเป็นอีกคนไปเลย
ใช่ค่ะ จนบางทีก็อดสงสัยไม่ได้ว่า แล้วตัวตนจริง ๆ ของเราข้างใต้เนี่ยมันเป็นยังไงกันแน่นะ
ประเด็นนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ เพราะความรู้สึกที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย
ไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับ จริง ๆ แล้วมันคือสัญชาตญาณการเอาตัวรอดพื้นฐานของมนุษย์เราเลยนะ ในฐานะที่เราเป็นสัตว์สังคม
อ๋อ
การได้รับการยอมรับจากกลุ่มเนี่ยมันหมายถึงความปลอดภัย การรอดชีวิต แต่ปัญหาก็คือในโลกยุคใหม่ที่มันซับซ้อนมากๆ สัญชาตญาณโบราณอันเนี้ยมันเหมือนจะทำงานผิดพลาดไปหน่อย
ทำงานผิดพลาดยังไงคะ
คือมันกลายเป็นกับดักที่มองไม่เห็นที่ขังเราไว้ซะเองอะครับ
คำว่ากับดักนี่เห็นภาพเลยค่ะ เพราะมันเริ่มจากความตั้งใจที่ดีมากๆ คืออยากเข้ากับคนอื่นได้ แต่ผลสุดท้ายกลับกลายเป็นว่าเราเสียความเป็นตัวเองไป
ใช่เลยครับ
งั้นวันนี้เรามาลองเจาะลึกเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่าค่ะว่า ไอ้เจ้ากับดักที่ว่าเนี่ยมันทำงานยังไงกันแน่ แล้วเราจะรู้ตัวได้ยังไงว่ากำลังติดอยู่ และที่สำคัญที่สุด เราจะหาทางออกมาจากตรงนั้นได้ยังไง โดยอิงจากข้อมูลที่เราได้ไปสำรวจกันมา
ได้เลยครับ
คือมันมักจะเริ่มจากจุดเล็ก ๆ ที่เราอาจจะมองข้ามไปเลยนะคะ อย่างตอนเด็กๆ ก็อยากเป็นลูกที่ดีในสายตาพ่อแม่ใช่ไหมคะ
ครับ แน่นอนที่สุด
ท่านอยากให้เรียนอะไร เราก็เรียน หรือพอเข้ากลุ่มเพื่อน เราก็พยายามชอบในสิ่งที่เพื่อนชอบ เพื่อไม่ให้รู้สึกแปลกแยกออกมา
ฟังเพลงแนวเดียวกันแต่งตัวคล้ายๆกัน
ใช่ค่ะ แม้แต่ในที่ทำงานที่เราต้องปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรบางอย่าง ที่เราอาจจะไม่ได้เห็นด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำ
ใช่เลยครับ แล้วตัวเร่งปฏิกิริยาชั้นดีในยุคนี้ก็หนีไม่พ้นโซเชียลมีเดียเลย
อ๋อ อันนี้น่าจะตัวสำคัญเลย
ตัวสำคัญเลยครับ มันเหมือนโยนน้ำมันเข้ากองไฟเลย เพราะเราเห็นแต่ชีวิตด้านที่แบบ perfect ของคนอื่นทุกวัน
อืมอืมภาพที่คัดมาแล้ว
ครับ ภาพที่สวยงาม ยอดไลค์เยอะๆ คอมเมนต์ชื่นชม มันทำให้สมองส่วนที่โหยหาการยอมรับของเราเนี่ยทำงานหนักขึ้นไปอีก
แล้วเราก็เริ่มคิดว่า
เราเริ่มคิดว่า ถ้าอยากได้รับการยอมรับแบบนั้นบ้าง เราก็ต้องเป็นแบบนั้น กระบวนการสร้างตัวตนใหม่เพื่อโลกออนไลน์มันก็เลยเริ่มขึ้นแบบเงียบๆครับ
แล้วมันก็ค่อยๆ ซึมเข้ามาในชีวิตจริงโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยสินะคะ
ถูกต้องครับ
จากแค่ในโลกออนไลน์กลายเป็นว่าเราเริ่มแสดงบทบาทนั้นในชีวิตจริงด้วย ที่น่ากลัวคือมันเนียนมาก จนถึงจุดหนึ่งเราอาจจะเริ่มสับสนแล้วว่า เอ๊ะ อันไหนคือตัวเราจริง ๆ อันไหนคือบทบาทที่เราสร้างขึ้นมา
อืม
เลยสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ทันเรื่องนี้ได้ยังไงคะ ก่อนที่มันจะสายเกินไป มันมีสัญญาณเตือนอะไรให้เราคอยสังเกตตัวเองบ้างไหมคะ
สัญญาณเตือนเหรอครับ อืม มีครับ แล้วก็ชัดเจนมากๆด้วย ที่น่าสนใจคือมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเลยนะ แต่เป็นพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวันนี่แหละครับ
อย่างเช่นอะไรบ้างคะ
อย่างแรกเลยคือ การเปลี่ยนบุคลิกไปตามบริบท หรือที่เขาเรียกกันว่าเป็นกิ้งก่าเปลี่ยนสีนะครับ
อ๋อ อยู่กับเพื่อนกลุ่มนี้เป็นคนแบบหนึ่ง
ใช่ครับ พอไปอยู่อีกกลุ่มก็เปลี่ยนเป็นอีกคน การสลับโหมดบ่อยๆ แบบนี้มันใช้พลังงานทางสมองและอารมณ์สูงมากเลยนะครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ มันคงเหนื่อยน่าดู แล้วมันก็คงนำไปสู่สัญญาณข้อต่อไปที่ว่าเราจะกลายเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงความเห็นที่แตกต่าง
ถูกต้องครับ
เพราะกลัวว่าถ้าพูดอะไรไม่เหมือนคนอื่นในกลุ่มออกไป เราอาจจะถูกมองว่าแปลก
หรืออาจจะสร้างความขัดแย้งขึ้นมาได้ ความกลัวการขัดแย้งนี้เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญเลยครับ มันทำให้เราเลือกที่จะเงียบ หรือเอออตามไปก่อน ทั้งๆที่ในใจอาจจะไม่เห็นด้วยเลย
แล้วมันก็คงเชื่อมไปอีกสัญญาณคือ การฝืนทำในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเอง
ชัดเจนเลยครับ
อย่างเช่น ต้องไปร่วมกิจกรรมที่เราไม่ได้ชอบจริง ๆ หรือแต่งตัวในสไตล์ที่ไม่ใช่เราเลย แค่เพื่อให้คนอื่นประทับใจ
เพื่อให้ได้รับการยอมรับเข้ากลุ่ม
แล้วพอนานๆเข้า สิ่งที่ตามมาก็คือ ความสุขของเรามันขึ้นอยู่กับคนอื่นไปเลย
ใช่ครับ เรายกเอารีโมทควบคุมอารมณ์ไปให้คนอื่นถือไว้เลย
คำชมของคนอื่นกลายเป็นสิ่งที่มีค่าที่สุด ในขณะที่คำวิจารณ์นิดเดียวก็ทำให้เราจิตตกไปทั้งวันได้
และสัญญาณสุดท้ายที่รวบยอดทุกอย่างเลยนะครับ คือความเหนื่อยล้าทางอารมณ์ที่อธิบายไม่ได้
อืม ความเหนื่อยที่ไม่ใช่จากการทำงาน
ไม่ใช่เลยครับ มันคือความรู้สึกหมดแรง เหมือนแบตเตอรี่ข้างในมันรั่วตลอดเวลา เพราะเราต้องใช้พลังงานไปกับการแสดงละคร การสวมหน้ากาก
การคิดตลอดเวลาว่าจะต้องพูดหรือทำตัวยังไง
ใช่ครับ ความเหนื่อยล้าแบบนี้แหละครับ คือสัญญาณเตือนภัยสีแดง ที่ร่างกายและจิตใจกำลังตะโกนบอกเราว่า นี่มันไม่ใช่แล้วนะ เรากำลังเดินห่างจากตัวเองไปไกลเกินไปแล้ว
สิ่งที่อยู่เบื้องหลังความพยายามทั้งหมดนี้คะ อะไรคือความกลัวที่มันรุนแรงขนาดที่ทำให้เรายอมเหนื่อย ยอมเสียความเป็นตัวเองได้ขนาดนี้
เป็นคำถามที่สำคัญมากครับ เพราะถ้าเราเจาะลึกลงไปใต้พฤติกรรมเหล่านี้ เราจะเจอกับแก่นกลางเดียวกันเลย นั่นก็คือความกลัวครับ
กลัว
กลัวการถูกทอดทิ้ง กลัวการไม่เป็นที่รัก กลัวถูกปฏิเสธ กลัวว่าตัวตนจริง ๆ ของเรามันจะไม่ดีพอ
อ๋อ
ซึ่งความกลัวพวกนี้ส่วนใหญ่นะครับ มักจะมีรากฐานมาจากประสบการณ์ในอดีต โดยเฉพาะตอนวัยเด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ครับ ที่เราอาจจะเคยเรียนรู้มาว่า ความรักและการยอมรับมันมีเงื่อนไข
คือต้องเป็นเด็กดี ต้องเรียนเก่งถึงจะได้รับคำชม
ถูกต้องครับ มันเลยเกิดเป็นสมการในใจว่า ตัวตนของเราเฉยๆ มันไม่มีค่าพอ เราต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อแลกมันมา
พอพูดแบบนี้แล้วนึกถึงเรื่องราวสมมุติของก้อยในเนื้อหาที่เราได้มาเลยค่ะ
อ๋อครับครับ เด็กผู้หญิงขี้อายคนนั้น
ใช่ค่ะ ที่อยากจะเข้าไปอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่ฮอตฮอตในห้องเรียนให้ได้ เธอก็เลยเริ่มสังเกตว่าเพื่อนในกลุ่มนั้นน่ะเขาเป็นคนตลกกล้าแสดงออก
แล้วก็เลยเริ่มภารกิจเปลี่ยนตัวเอง
ใช่ค่ะ ไปหาดูคลิปตลก พยายามฝึกเล่าเรื่องตลก ทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้รู้สึกว่ามันตลกเลย
ฝืนตัวเองสุด
สุดๆ ค่ะ แล้วก็พยายามพูดจาโผงผางเหมือนเพื่อนในกลุ่ม ทั้งๆที่มันขัดกับนิสัยจริง ๆ ของเธอ
ๆ แล้วผลเป็นยังไงครับช่วงแรก
โอ้โห ผลดีมากเลยค่ะ เพื่อนๆ หัวเราะชวนเข้ากลุ่ม ก้อยรู้สึกเหมือนประสบความสำเร็จเลย เหมือนในที่สุดเธอก็ได้รับการยอมรับแล้ว
แต่ความรู้สึกนั้นมันอยู่ไม่นานใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอเวลาผ่านไป ความดีใจมันค่อยๆ จางลงกลายเป็นความรู้สึกเหนื่อย แล้วก็ว่างเปล่าแทน ทุกครั้งที่ต้องแกล้งทำเป็นคนตลกมันเหมือนมีเสียงในหัวถามว่าเรากำลังทำอะไรอยู่
อืม
เธอเริ่มไม่แน่ใจแล้วว่า ตัวตนจริง ๆ ของเธอคือใครกันแน่ ความสุขที่เคยโหยหา มันกลายเป็นความทุกข์ที่มองไม่เห็นไปซะแล้ว
กินลึกลงไปถึงแก่นของจิตใจเลย สิ่งแรกที่มักจะเกิดขึ้นคือ ความวิตกกังวลเรื้อรัง เพราะลึกๆแล้วเรากลัวอยู่ตลอดเวลาว่าวันหนึ่งความจริงจะถูกเปิดเผย
กลัวคนอื่นจับได้ว่าเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาเห็น
ใช่ครับ มันเหมือนใช้ชีวิตอยู่บนเส้นด้ายที่ตึงเครียดตลอดเวลา ซึ่งอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้เลย
แล้วมันก็คงนำไปสู่ภาวะที่เรียกว่าวิกฤตตัวตนหรือ identity crisis ด้วยใช่ไหมคะ
แน่นอนครับ เพราะเมื่อเราสวมหน้ากากนานเกินไป เราจะเริ่มลืมใบหน้าที่แท้จริงของตัวเองไปจริง
ใช่เลยค่ะ เราจะเริ่มตอบคำถามพื้นฐานเกี่ยวกับตัวเองไม่ได้ว่า จริง ๆ แล้วฉันชอบอะไร ฉันเชื่อในอะไร เข็มทิศในใจมันพังไปแล้ว
ๆ แล้วผลกระทบสุดท้ายที่เจ็บปวดที่สุดล่ะคะ
คือ แม้เราจะถูกห้อมล้อมไปด้วยผู้คน แต่เรากลับรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างถึงที่สุด
อืม เพราะไม่มีใครเลยที่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา ความสัมพันธ์ที่ได้มาจากการสวมหน้ากาก มันจึงเป็นความสัมพันธ์ที่ผิวเผินและเปราะบางมาก
เหมือนมีคนรักบทบาทที่เราแสดง แต่ไม่มีใครรักตัวตนจริง ๆ ของเราเลย
ถูกต้องครับ
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นวังวนที่น่ากลัวมากเลยนะคะ แล้วเรื่องราวแบบนี้มันจำกัดอยู่แค่ช่วงวัยรุ่นอย่างก้อยหรือเปล่า หรือว่ามันสามารถลากยาวมาจนถึงวัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ได้ด้วยคะ
โอ้โห คำถามนี้สำคัญมากครับ จริง ๆ แล้วในวัยผู้ใหญ่ มันอาจจะยิ่งซับซ้อนแล้วก็ฝังรากลึกกว่าด้วยซ้ำ
เพราะอะไรคะ
เพราะมันไม่ได้เกี่ยวกับแค่กลุ่มเพื่อนแล้ว แต่มันเกี่ยวกับหน้าที่การงาน สถานะทางสังคม ความคาดหวังของครอบครัวที่มันหนักอึ้งขึ้นเรื่อย
ซึ่งก็น่าจะเชื่อมโยงกับอีกเรื่องราวหนึ่งที่เราได้มา คือเรื่องของเมย์ใช่ไหมคะ เธอเป็นภาพสะท้อนของผู้ใหญ่ที่ติดอยู่ในกับดักนี้อย่างสมบูรณ์แบบเลย
ๆ ครับ เรื่องของเมย์นี่ชัดเจนมาก
เมย์เป็นลูกสาวคนโตที่ใช้ชีวิตตามพิมพ์เขียวที่พ่อแม่วางไว้ให้ทุกระเบียดนิ้ว เรียนคณะที่พ่อแม่เลือก ทำงานในบริษัทใหญ่โตที่พ่อแม่ภูมิใจ
จนได้ฉายาว่าลูกสาวที่สมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่าลึกๆแล้วเมย์ฝันอยากจะเป็นศิลปินมาตลอด
อืม แล้วอะไรคือเออจุดแตกหักของเธอครับ
จุดแตกหักมันไม่ได้เกิดขึ้นตูมเดียวนะคะ แต่มันค่อยๆก่อตัวขึ้น เธอเริ่มรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นหุ่นยนต์ ตื่นเช้าไปทำงาน กลับบ้าน นอน
อืม วนลูปไปแบบไร้ความรู้สึก
ใช่ค่ะ ความสำเร็จในหน้าที่การงานไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขเลย จนกระทั่งวันหนึ่งเธอตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่างเปล่าอย่างรุนแรง ชนิดที่ไม่เคยเป็นมาก่อน
ครับ
เธอไม่สามารถลุกจากเตียงไปทำงานได้ ไม่สามารถฝืนยิ้ม หรือแกล้งทำเป็นมีความสุขได้ต่อไปแล้ว มันคือภาวะหมดไฟที่ไม่ได้มาจากงาน แต่มาจากการที่ต้องฝืนเป็นคนอื่นมาทั้งชีวิต
เรื่องของเมนี้สะท้อนสิ่งที่เรียกว่าการกดทับได้ชัดเจนมากครับ เสียงความต้องการที่แท้จริงของเธอถูกทำให้เงียบงันมาตลอดหลายปี
เหมือนถูกเอาอะไรมาทับไว้เรื่อยๆ
ใช่ครับ ทุกครั้งที่เธอเลือกทำตามความคาดหวังของคนอื่น มันก็เหมือนการเอาหินก้อนเล็กๆ มาทับเสียงนั้นไว้ทีละก้อนๆ จนวันหนึ่ง น้ำหนักของหินมันมากเกินกว่าจะรับไหว มันก็เลยพังทลายลงมาทั้งหมด
อ๋อ
นี่คือผลลัพธ์ของการไม่สามารถปฏิเสธได้ที่สะสมมาเป็นเวลานานครับ
พอมาถึงจุดที่ทุกอย่างพังทลายลงแบบนี้ มันทั้งน่ากลัวและน่าเห็นใจในเวลาเดียวกันเลยนะคะ แล้วทีนี้พอคนเรามาถึงจุดแตกหักแบบเมย์หรือเริ่มรู้ตัวแบบก้อยแล้วว่ากำลังหลงทางอยู่ เราจะเริ่มต้นหาทางกลับมาเป็นตัวเองได้ยังไงคะ จุดเริ่มต้นของการเยียวยามันอยู่ตรงไหนคะ
จากแหล่งข้อมูลที่เราศึกษามานะครับ จุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุด และอาจจะยากที่สุดด้วย คือการตระหนักรู้และยอมรับครับ
ตระหนักรู้และยอมรับ
คือการยอมรับกับตัวเองอย่างซื่อสัตย์ว่า ใช่ ฉันกำลังมีปัญหานี้อยู่ ฉันกำลังสวมหน้ากากและฉันเหนื่อยเหลือเกินแล้ว
ขั้นตอนนี้สำคัญมากเลยสินะคะ
สำคัญมากครับ เพราะมันต้องเกิดขึ้นโดยปราศจากการตัดสินตัวเอง ไม่ต้องด่าว่าตัวเองว่าอ่อนแอ ไม่ต้องรู้สึกผิด แต่ให้มองมันด้วยความเข้าใจและความเมตตา เหมือนเรากำลังมองเพื่อนสนิทที่กำลังเจ็บปวดอยู่
เป็นเหมือนการหยุดวิ่งหนี แล้วหันมาเผชิญหน้ากับความจริงก่อนเป็นอันดับแรกใช่นะคะ แล้วหลังจากที่เรายอมรับความจริงข้อนี้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปคืออะไรคะ
หลังจากยอมรับแล้ว ก็ถึงขั้นตอนของการสำรวจครับ ในเนื้อหาที่เราได้ใช้คำว่า การค้นหาคุณค่าหลักของตัวเอง หรือ core values
ฟังดูยิ่งใหญ่จังเลยค่ะ
อาจจะฟังดูใหญ่นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันคือการกลับมาถามคำถามง่าย ๆ กับตัวเองว่า อะไรคือสิ่งที่สำคัญกับชีวิตเราจริง ๆ เราเชื่อในอะไร เราอยากใช้ชีวิตแบบไหน
เหมือนการสร้างเข็มทิศส่วนตัวขึ้นมาใหม่
ถูกต้องครับ หลังจากที่เราใช้เข็มทิศของคนอื่นนำทางมานาน
พอมีเข็มทิศของตัวเองแล้ว สิ่งต่อไปที่ต้องทำก็คือการปกป้องเส้นทางของเราใช่ไหมคะ ซึ่งน่าจะนำไปสู่เรื่องการตั้งขอบเขต หรือ setting boundaries ที่หลายคนมองว่าเป็นเรื่องยากมาก
ยากมากครับ เพราะเราถูกสอนมาให้เป็นคนดี ให้เอาใจคนอื่น การปฏิเสธเลยถูกมองว่าเป็นความเห็นแก่ตัว
ใช่ค่ะ กลัวคนอื่นจะไม่พอใจ
แต่จริง ๆ แล้วมุมมองที่สำคัญที่ต้องปรับคือ การตั้งขอบเขตไม่ใช่การผลักไสคนอื่นออกไปนะ แต่มันคือการดึงตัวเองกลับเข้ามา และเคารพความต้องการของตัวเอง
อ๋อ
มันคือการพูดว่า ฉันรักและเคารพเธอ แต่ฉันก็ต้องรักและเคารพตัวเองด้วย การปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ใช่สำหรับเรา คือการเปิดโอกาสให้เราได้ตอบรับในสิ่งที่ใช่สำหรับเราจริง ๆ ครับ
แล้วมันก็คงต้องมาพร้อมกับการฝึกฝนการยอมรับตัวเองหรือ self acceptance ด้วยสินะคะ คือไม่ใช่แค่ยอมรับข้อดี แต่ต้องโอบกอดในส่วนที่เรามองว่าเป็นข้อบกพร่องด้วยสินะคะ
ถูกต้องที่สุดครับ เพราะไม่มีใครสมบูรณ์แบบ การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือการยอมรับในทุกมิติของตัวเองเลย ทั้งด้านสว่างและด้านมืด
อืม
และอีกหนึ่งหัวใจสำคัญของการเปลี่ยนแปลงเลยนะครับ คือการเปลี่ยนแหล่งที่มาของความภาคภูมิใจ จากที่เคยต้องพึ่งพาคำชมจากคนอื่น หรือ external validation
ค่ะ
มาเป็นการสร้างความภูมิใจจากข้างใน หรือ internal validation แทน
ช่วยขยายความเรื่อง internal validation ให้เห็นภาพหน่อยได้ไหมคะว่ามันทำงานต่างกันยังไงคะ
ได้เลยครับ ลองนึกภาพแบบนี้นะครับ external validation ก็เหมือนร้านอาหารที่อยู่รอดได้ด้วยรีวิวจากลูกค้าเท่านั้น
อ๋อ วันไหนรีวิวดีก็ดีไป
ครับ วันไหนรีวิวแย่ก็แทบจะปิดร้าน ส่วน internal validation คือเชฟที่มั่นใจในฝีมือและปรัชญาการทำอาหารของตัวเอง
อืม
เขารับฟังความคิดเห็นของลูกค้านะ แต่คุณค่าของอาหารที่เขาทำไม่ได้ขึ้นอยู่กับคำวิจารณ์เหล่านั้น เขามีความสุขและภูมิใจจากกระบวนการของเขาเอง
เราต้องเปลี่ยนจากการเป็นร้านอาหารที่รอรีวิว มาเป็นเชฟที่เชื่อมั่นในสูตรของตัวเอง
ใช่เลยครับ และสุดท้ายคือการเลือกคบคนที่ใช่ อยู่ในแวดวงของคนที่ยอมรับและชื่นชมในตัวตนจริง ๆ ของเรา ซึ่งคนเหล่านี้จะเป็นเหมือนกระจกที่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของเรากลับมา
ฟังดูแล้วเหมือนเป็นการเดินทางที่ต้องใช้ทั้งความกล้าหาญแล้วก็ความอดทนเลยนะคะ มันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนพฤติกรรม แต่การเปลี่ยนโครงสร้างความเชื่อข้างในทั้งหมดเลย
ใช่ครับ มันคือการย้ายศูนย์กลางอำนาจในการกำหนดคุณค่าของเรา จากโลกภายนอก กลับเข้ามาสู่โลกภายในของเราเองอย่างแท้จริง
ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญจากทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ การเดินทางเพื่อกลับมาเป็นตัวเอง มันไม่ใช่โปรเจกต์ที่มีวันทำเสร็จ แต่มันเป็นกระบวนการที่ต้องทำไปตลอดชีวิต
อืม เป็นกระบวนการต่อเนื่อง
แล้วบางทีมันอาจจะเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราจะมอบให้ตัวเองได้ เพราะความสุขที่แท้จริง มันไม่ได้มาจากการที่คนอื่นยอมรับในบทบาทที่เราแสดง แต่มันมาจากการที่เราสามารถรักและยอมรับในตัวตนที่เราเป็นจริง ๆ ค่ะ
ผมชอบประโยคทิ้งท้ายในเนื้อหาที่เราได้มามากเลยครับ เขาบอกว่า การเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คือการแสดงความกล้าหาญที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
เป็นคำที่ทรงพลังมากเลยค่ะ
ครับ และสิ่งที่น่าอัศจรรย์ก็คือ เมื่อเรากล้าหาญพอที่จะเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเราออกมา เราจะเหมือนเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดผู้คน โอกาสและสถานการณ์ที่สอดคล้องกับตัวตนของเราเข้ามาในชีวิตเองโดยอัตโนมัติ
คือเราต้องไม่วิ่งไล่ตามการยอมรับอีกต่อไป
ไม่ต้องเลยครับ เพราะคนที่ใช่จะมองเห็นคุณค่าในตัวเราเอง
เป็นบทสรุปที่ดีมากเลยค่ะ งั้นสุดท้ายนี้ดิฉันอยากจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้กลับไปขบคิดกับตัวเองต่อนะคะ จากเรื่องคุณค่าหลักหรือเข็มทิศชีวิตที่เราคุยกันไป ถ้าให้เลือกแค่หนึ่งอย่าง วันนี้มีการตัดสินใจเล็กๆอะไรบ้าง ที่เราสามารถเลือกทำเพื่อให้มันสอดคล้องกับตัวตนที่แท้จริงของเรา แทนที่จะทำไปเพื่อตอบสนองความคาดหวังของคนอื่น